สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ไปกินอาหารเช้ากันครับ ปึ๊บใส่เม็ดก่อน ปึ๊บ อยู่ที่เกาะช้างครับที่เกาะช้าง รีสอร์ทคชารีสอร์ทครับ ไปลูกไป ทางนี้ ไม่ใช่ไปเนี่ยเขากินกันหมดแล้วบ่ เพราะว่าเราลงมาสายครับ มัวแต่ไปอาบน้ำอยู่ โอ้คนเต็มเลย เฮ้ย เอาให้เข้าทางไหนนี่ ทางนี้เข้าได้ไหม ฮะ ขึ้นไหม เข้าทางนี้ นี่ครับเดี๋ยวเข้าด้านหน้าครับ พี่เต้นบอกว่า เขาจะเก็บแล้ว กับข้าวจะหมดแล้วโอ้เขากินของอร่อยหมดแล้วมั้งนี่ นี่เลย โอ้
สวัสดีค่ะ ห้อง777ค่ะ
โห นี่ครับ ข้างใน โอ้อะไรเนี่ย ป๊าบ มันคืออะไรสปาเกตตี้
ไม่ มิวบอกว่าน้ำส้มไงป้าทำน้ำส้ม
มีอันนั้นไหม ฮะมีปลาแดกปะ
มันนอก
<laughs> แต่ว่ามีปลาแดกไหม
อันนี้เรียกว่าอะไรออมเล็ต ออมเล็ต ออมเล็ตอีกที่หนึ่งค่ะ เอาตักอันนี้เลย
อะไรนะ
เอาออมเล็ตไข่ต้มเอ๊ะ ได้เอาไข่มา
ตักให้คอยน้ำด้วย แบบไหนบ้างนี่ นี่ข้าวสวย
อ๋อนี่ไข่ต้มใช่ไหมคะ
น้ำจิ้มนี่อะไรเนี่ย โหนี่ข้าวผัด ไข่ ผัดไข่ครับ ผัดสายบัวโอ้ อันนี้ไก่ผัดขิง อ้าว
ไม่ปลาร้าดิ ไปไหนแล้ว
ผัดสายบัว ข้าวผัด
เอาก็ได้ อ๋อขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม
ทางโน้นอะไร
เอาลูกหมูหายพี่
อันนี้อะไรอ่ะ ไส้กรอกไก่ โอ้ ตอนนี้อาหารฝรั่งป่ะ ฮะ
ใช่ค่ะอาหารฝรั่งค่ะสปาเกตตี้
<laughs> โอ้ สปาเกตตี้เหรอ แฮมหมู โอ้โห อาหารฝรั่งก็ฝั่งนี้ สปาเกตตี้ นี่อะไร โอ้โน
เอามาซ้อมกินได้ไหม
กินไม่เป็นเลยผมตัวนี้ ทางนี้ ซุปบล็อกอันยังนี่ ว้าย
ซุปบรอกโคลี
ซุปบรอกโคลี โอ้โห เดี๋ยวผมไปตักข้าวดีกว่า ตอนนี้ผมก็ได้แล้ว มาทะเลก็มากิน ผัดไก่ใส่ขิง
โอ้
แล้วก็ ผัดสายบัวครับ
ใช่เหรอพ่อ
ทำไมไม่มีอาหารเลย
ทำไมไม่กินอาหารฝรั่งบ้างอะอ้าว
ทะเลเลยอะ ห่วย
โรงแรมนะกินอาหารฝรั่งบ้าง
ไป เราไปหาที่นั่งกัน โอ้ย บรรยากาศชิลมาก น้องดู นี่ครับ นั่งชมทะเลครับ โอ้โห นายเอนั่งตรงไหน
นั่นนั่นนั่นนี่ตัวเองนั่งตัวเองตัวเอง
นี่เหรอ โอ้ มาทะเลไม่ได้กินอาหารทะเลเลยอะ ไปกินผัดไก่ใส่ขิง ผัดสายบัว <laughs>
ไปกินอาหาร
โอ้โห ครับ อร่อยไหมครับ โอ้ ดูครับ บรรยากาศสุดยอดเลย นี่ครับ
ถ่ายรูปไหม ถ่ายมันอ้อมเลยน่ะ
ข้าเดพระเจ้า ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ <laughs> พูดแบบฝรั่งพูดแบบไหนฮะ เอเมน
อันนี้
จบกินเลยทีนี้ กินข้าวด้วยกันครับ กินข้าวด้วยกัน โน่นลุงฝรั่งอยู่โน่น
เขาอยากได้แบบพี่อิง
โอ
ละละละมาแล้ว
้ เนี่ย
เหมือนบออยากได้แบบพี่อิง
โอ้ยอยากได้แบบนี้ไหม
ฮะ
ใครนี่ไหม
เอาอยากได้ไข่แบบนี้
เอาเห็นไหม
เอาจักฟอง เอากี่ฟอง
ฟองเดียวฟองเดียว
โอ้ฟองเดียวไม่พอต้องเบิ้ลสักห้า
บรรยากาศสุดยอดเลยครับดูครับ เอาน้ำก่อนครับ นี่ จะมีน้ำส้มน้ำอะไรน้ำส้ม น้ำดื่มน้ำเก๊กฮวยนม เดี๋ยวผมเอาน้ำเก๊กฮวยแล้วกัน แก้วเขาเล็กมากเลยอ่ะ เนี่ย แค่นี้ครับ อิ่มไหมเนี่ยดูแก้ว
หนู ที่จะทานหนู
อุ้ยนี่ไงแฮม
เนี่ย เรื่องอะไร
ไข่ดาวไง
เหรอ
ไข่ดาวไม่ได้ทอดไง
อืม
ไข่ดาวน้ำ
ไข่ดาว
ไข่กลมๆเนี่ยเรียกว่าออมเล็ต
อืม
เนี่ย ไข่เนี่ยออมเล็ต
ไหน
นี่ของลูกเนี่ย
เป็นไข่เหรอ
ใช่
ไอ้เหมือนในโรตีนั่นนะ
ใช่ไข่อะ
อืม โจ
เอาให้พ่อไหม
อ้าวนี่ไงขึ้นมาแล้วเห็นไหมน้องบอกแล้ว
นู่นครับ กินไข่มันลุงไข่
อ่ะ ออมเล็ต
นี่ลุงฝรั่งอันนี้ กินข้าวเสร็จเราจะไปเที่ยว
พี่แกว่าจะพาไปเด็
ฮะ
ไปฝั่งนู้นสวยมากแกว่า
ใช่ไหม โอเคครับ
แต่ว่าต้องขี่รถขึ้นรถลงนะ
นกมันเชื่องมากเลยเนี่ย
อืมอืม
นกมันเชื่องดูอ่ะมันไม่กลัวคนเนี่ย
อืม จะไปกินข้าวกับหนูแล้วลูก
โอ้ชิลมากเลยครับชิลมากเลย นั่งกินข้าวแบบ ชมทะเลครับ นู่นครับ
ของเราเนี่ย
พักผ่อนไง ไม่รีบร้อนใจเย็นๆไปมา
ฟังเพลงแบบเงียบๆ โอเคครับเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ